สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่สุดารัตน์ฟาร์ม ฟาร์มหญ้ามูลาโตสองแล้วก็หญ้าอื่นๆ อ่า แปลงที่กำลังชมอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือแปลง ใหม่ แปลงหญ้ามูลาโตสองแปลงใหม่ที่เฮาปลูกด้วย ต้นพันธุ์ ของเฮาเอง นี่อายุได้สองเดือนกว่าค่ะ อ่า ปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมา ตอนปลูกนั้นแล้งคักแล้งแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> หดน้ำ เฮาถมที่หมองนี่ขึ้น เอาดินเขาใส่ แล้วก็ ปลูก แต่เก่าก็เป็นแปลงหญ้ามูลาโตสอง ราคามองนี่ก็ได้ เลยโละเลยคือมัน ขุดเลยมันก็หมดเนาะค่ะเนาะถึงมันเป็นหูบอยาก อยากอัน คุมนะจักหน่อย คือมันจะมีน้ำขังนิดๆเออก็เลยเอาดิน มาถมถมแล้วก็เกรดใหม่ เอาหญ้า ต้นพันธุ์หญ้ามูลาโตสอง มาลงต้นพันธุ์ของเจ้าของเองนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังงามเพราะว่าเพิ่นก็ถืกฝน ปลูกใหม่ๆว่าแม่นสิบ่รอดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหดเสาหดแรง <laughs> เฮามีเมล็ดพันธุ์จำหน่าย นอกจากเมล็ดพันธุ์ของหญ้ามูลาโตสองแล้วเฮาก็มี เมล็ดพันธุ์หญ้า กินนี่ทุกประเภทนะคะเนาะ ตามเบอร์โทร ที่ปักหมุดไว้ให้นั่นล่ะค่ะ หญ้าหญ้ากินนี่หญ้าลูซี่ เมล็ดพันธุ์ เฮามีหมด เมล็ดพันธุ์ของหญ้ามูลาโตเฮาก็มี กะเบิ่งความงาม หลายๆคนก็สอบถามมาว่าระหว่าง เมล็ด กับต้นพันธุ์นี่ แบบใดปลูกง่าย <laughs> มันก็ง่ายคนละประเภทเนาะค่ะเนาะปลูกด้วยต้นพันธุ์นี่มันก็ลำบากได้จักหน่อย ปลูกด้วยเมล็ดนี่ มันก็ ง่าย เอาพาชม โอ้ พาชมบรรยากาศ นี่ก็แปลงหญ้าหมดละค่ะนี่แปลงหญ้า แปลงหญ้า แปลงหญ้ากินนี่แปลงหญ้าอ่ามูลาโต เขามีหลายแปลง กำลังสิคำ พาชม หาย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆ คันอยากเห็นความงามของมันว่าอันมันอายุ มันสิยาวมันสิสูงส่ำใดเบิ่งคลิปเก่าๆก็ได้ อันนี้มันปลูกใหม่ค่ะ ได้สองเดือนแต่คาดว่าว่างสามเดือนนี่ก็สิแตกกอใหญ่ นี่แหละค่ะ ปลูกได้ต้นพันธุ์ ระยะห่างเฮาก็กาเอาไหมค่ะนี่ <laughs> กาเอาเลย <laughs> จริงๆแล้วก็สิประมาณห้าสิบคูณห้าสิบละค่ะ ใส่ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอกใส่ ปุ๋ย สูตรสิบห้าถ้าเพื่อว่าถึงรอบตัดแล้วฮะเฮาได้ ตัดไปให้น้องงัวแล้วเฮาก็ใส่ปุ๋ยอ่าสูตรสิบห้ากับปุ๋ยยูเรียนั่นล่ะค่ะ ผสมกัน แต่ว่านี่บ่ทันได้ตัดจักเทียเด้อค่ะ เพิ่งจะ อายุเพิ่งจะได้ สองเดือนกว่าๆเองค่ะ ได้สองเดือนนิดๆนี่ล่ะค่ะเบิ่ง คิดว่าสิแน่นตึ๊บพุ่นล่ะ แต่ว่า เฮาก็สิขุดออกขายเรื่อยๆเพราะว่ามีลูกค้าสั่งเข้ามา มีหลายแปลง เนี่ยเบิ่ง กำลังงาม การแตกกอ ถ้าปลูกด้วยต้นพันธุ์ อ่าเสว่าสิแตกกอ เสว่าสิงามเสว่าสิ กอใหญ่ ก็สิประมาณสามเดือนพุ่นล่ะค่ะ บาดเพิ่นได้ใหญ่ได้งามพ่อเก็บเกี่ยวพ่อเกี่ยวแล้วหมายถึงว่าเกี่ยวให้น้องงัวแล้วรอบเกี่ยวก็สิอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้ามื้อ จังสิฮอดรอบเกี่ยว อันนี้คือปลูกด้วย ต้นพันธุ์นะคะต้นพันธุ์ของเฮาเอง เนี่ย เรื่องระบบน้ำเฮาก็มีพุ่นล่ะค่ะที่เลี้ยวเห็นเนี่ยเป็นน้ำอ่า บาดาลที่เฮาเจาะนะคะ ก็มีซัมเมอร์ ก็มีสายยางใหญ่ ต่อมาหด ส่วนมากก็สิได้หดอยู่แค่ ช่วงแล้งบ่จักกี่เดือนดอกค่ะจักหน่อยก็เข้าหน้าฝนแล้ว หญ้ามูลาโต้สองนี่เพิ่นสิทนเนาะค่ะเนาะ ทนแล้ง แตกกอดี อ่าทนต่อการเหยียบย่ำ ปลูกไว้ให้น้องงัวแทะเล็มก็ได้ค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเมล็ดที่ เฮาเอา ได้มา รีวิว คือทดสอบการงอกของเมล็ดนี่ค่ะ อันนี้คือเมล็ดหญ้ามูลาโต้สองเด้อค่ะ นี่แหละค่ะ เราทดสอบการงอก งอกดีอีหลีเลย นำเมล็ด มันไปเอ่อ แช่น้ำคืนหนึ่งซะก่อน จังเอามาหว่าน หว่านใส่แปลงเล็กๆ นี่แหละค่ะ เอาผ้า เอาผ้าห่อเมล็ด แช่น้ำหนึ่งคืน สวนนี้ก็ มูลาโตสองคือกันล่ะนี่ ทั้งปนกันกับกินนี่ค่ะ กินนี่มอมมาซา ทั้งกินนี่สีม่วง จะว่าฮอดหน้าฝนก็สิงามคักอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้อง นี่ ต้องขอบคุณลูกค้า ที่สั่งเมล็ดพันธุ์หญ้า จากฟาร์มของเฮาไป สั่งต้นพันธุ์จากฟาร์มของเฮาไป ขอบคุณหลายๆค่ะ อันนี้คือหญ้ามูลาโตสอง ปลูกด้วยต้นพันธุ์ของเจ้าของเองนะคะเนาะ คุณสมบัติ ก็คือแตกกอดี ทนแรง ทนการเหยียบย่ำ ทนแรง ทนการเหยียบย่ำ โปรตีน สูงถึง สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เบิ่งความงามของเขา หญ้าสองเดือนค่ะ สองเดือน สองเดือนกว่านิดนิด สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ